ตึ๊บ
ลาท่านผู้ชมก่อน มาหรือยัง
ยังครับ
อ้าวโอเค เฮ็ด
ข้าวเที่ยงนะครับวันนี้
ใช่ครับ
อร่อยแน่นอนเลยเดี๋ยวรอท่านผู้ชมนะ
อร่อยแน่นอน
ใช่ครับ
แถมของใหม่ด้วย
ใช่เลย
อันนี้น้ำผู้ใดอ่ะ
น้ำจูเนียร์แหละ
อ๋อ ตุ้ย ตุ้ยตุ้ย
เดี๋ยวตากแดดรอไปก่อนนะ
น่าจะใช่ แต่ข้างหลังน่าจะโดนตากฝนแล้วแหละ ข้างหลังอ่ะ จะตากแดดตากฝน
อ้าวจูเนียร์ท่านผู้ชมมาแล้วครับหนึ่งท่าน
อ้าว
จูเนียร์ได้บอกเพื่อนไว้ไหมเนี่ย
เพื่อนไม่ได้ไลน์มาสงสัย ไปแข่งขันตีระนาดมั้ง
ตีระนาดดนตรีไทยอ่ะ
ใช่ ของพิเศษเดี๋ยวต้องรอท่านผู้ชมให้หมดก่อน
ท่านผู้ชมมา4ท่านแล้วครับทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับจูเนียร์
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ผมมารีวิวข้าวเที่ยงไม่รู้ว่าข้าวเที่ยงหรือข้าว ไหนกันแน่
วันนี้ไลฟ์สด
ไก่
KFC
ใช่
เดี๋ยวรอท่านผู้ชมอีกสักหน่อยนะ
ใช่ เห็ด โอ้ยแสบตา ตากแดดรอไปก่อน
ตากแดดรอไว้ก่อนนะ ตากแดดชิวๆรอไปก่อนนะ
ไม่รู้ว่าจะโดนตากแดดหรือตากฝนกันแน่นะ พวกข้างหลังดูสิ
วันนี้ท่านผู้ชมเหลือ2ท่านครับ ท่านผู้ชมเพิ่มอีกแล้วครับ6ท่านแล้วครับ
ฮะ
ท่านผู้ชมมาอีกแล้วครับ6ท่านแล้วครับ
เย้
จะรอก่อนไหม รออีกสักหน่อยไหม
แล้วอีก5 ถึง 10ก่อน
โอเคครับเดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาเยอะๆเนาะ
ใช่เยอะ
สักเท่าไหร่ดี10ท่านเริ่มเลยเนาะ
10
ตอนนี้6อยู่ครับผม รอไปก่อนนะ ท้องร้องรอไปก่อนเลยวันนี้ เมื่อเช้าไปออกกำลังกายมาหิว วันนี้ต้องเติม
ใช่
KFC ซะหน่อยนะ
หิวอะไรก็แวะมา เซเว่นอีเลฟเว่น
เอ้ยท่านผู้ชมมา23ท่านแล้วครับทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับทีนี้
โอ้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวของเที่ยง
ของเที่ยงอะไรคือของเที่ยง
อาหารเที่ยง
เอาอาหารเที่ยงโอเคครับวันนี้มีอะไรมารีวิวครับท่านผู้ชมเพิ่มมาอีกแล้วครับ34ท่านแล้วครับทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับเจเนีย
KFC KFC ว้า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ผมรีวิวอาหารเที่ยง
ครับวันนี้เราจะมากินข้าวเที่ยงไปด้วยกันเนาะ
KFC
KFC เซตอะไรครับวันนี้
ชิลลี่ชีส
ชิลลี่ชีส KFC ชิลลี่ชีส
ของใหม่
ของใหม่อร่อยกว่าเดิมหรือว่ายังไงดี
น่าจะเป็นชีสอะ
น่าเป็นชีส
ใช่
โอเคครับวันนี้
ถ้าใครหิว เราไปก่อนนะเด้อใครหิวอย่าลืมเอาข้าวมากินเด้อ
ครับท่านผู้ชมมาแล้วครับ42ท่าน
โอ้โห
ทักทายอีกรอบนะครับทักทายอีกรอบนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมารีวิว
KFC
KFC
ชุด ชิลลี่ชีส
ชิลลี่ชีส
อ่ะเริ่มกันเลยไหมครับ
เริ่มเลย
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเซตนี้จะมีอะไรบ้างครับ
ในนี้จะมี
อันนี้คืออะไรครับ
ทูน่า corn salad
ทูน่า corn salad
มีทิชชู่
<laughs> มีทิชชู่ด้วย
มีซอส ด้วย
ซอสพริกซอสมะเขือเทศนะเนาะ เอามาให้เยอะเหมือนกันนะกรรไกรมีนี่กรรไกรเตรียมมาเองนะครับทุกคน
ใช่ครับ ไม่รู้ว่ากรรไกรได้มือสองหรือว่ามือหนึ่ง
ที่เนี่ยมีท่านผู้ชม ทักเข้ามาในแชทด้วยไงหิวหิว
ว่า
หิวบอ หิวครับ
หิวครับหิวเมื่อไรก็แวะมาเซเว่นอีเลเว่น
โอเคครับเปิดเลยครับ โบ๊ะบะ
ปะตะอ
ฮะเต็งโป๊ะ
ู
มีอะไรบ้างครับเนี่ยในเซตเนี้ย
มีไก่ชีส
วิงแซ่บไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไก่ชีสแล้วก็สูตรไก่ดั้งเดิมเนาะ
ไก่ดั้งเดิมนี่ ไก่ดั้งเดิมกับไก่ชีสอยู่ข้างในไก่ดั้งเดิมกับไก่วิง
โอเค ครับเดี๋ยวยกมาโซยเลยครับ
คำใหญ่เลย
เนี่ยยกถังเลยครับเนี่ย
ยกเท้าหัว
อุ้ย อุ้ย
กิน นี่เลย
อ่ะ
โอ้
อุ้ย หนัง
หนัง
อุ้ย กรอบๆแซ่บๆนัวๆกินตากแดดด้วยวันนี้ร้อนแน่ ไงบ้างครับ
อร่อย
รสชาติของชีสเนาะ กลิ่นลอยมาถึงนี่เลยเตะจมูกเลยอ่ะ น่าอร่อยมากครับทุกคน หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา KFC ได้ทุกเมื่อ
<laughs>
ท่านผู้ชมทักเข้ามาครับทีนี้ ครับวันนี้กินข้าวไปด้วยกันครับข้าวเที่ยงอร่อยแน่
มือ
อุ้ย หนังกรอบ หอมชีส ไก่นุ่ม
เผ็ดชีส เผ็ดชีสด้วย
อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มแล้วเนาะ ว่ารสชาติมันแซ่บอยู่แล้ว หิวเลยอ่ะอยากจะวางกล้องแล้ววิ่งชนไก่
มีไก่ด้วยเหรอ อ้าวรู้แล้วไก่อะไร
ไก่อะไรครับ
ไก่นี่ไง ไก่ KFC
ไก่อะไรครับ
KFC
โหท่านผู้ชมเข้ามาเยอะแล้วครับจูเนียร์ตอนนี้
กี่คนแล้ว
80 ท่านนะครับ
โอ้โห
เยอะไหม
เยอะมาก
โหนี่เยอะมากเลยเนาะ โอ้ย โอ้โหน่าอร่อยจริงๆ ว้า ฟินๆเลย
จูซี่มากอะ
มื้อเที่ยงวันนี้ จุ๋ยเหรอจุ๋ยอ่ะ โอ้ย น่าอร่อยจริงๆวันนี้ทุกคน ดูสิ นี่หนังไก่มาอีกแล้วครับ กรอบๆหอมๆ
ฟิน
อุ้ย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 เกือบล้นเกือบล้น
ไก่ลอยฟ้า
อุ้ย อุ้ย มีนี้ด้วยอ่ะจูเนียร์
แหละ
มันจะเป็นเหมือนแบบว่าผงชีสเนาะแล้วก็มีแบบเหมือนแบบ พริกอ่ะ
ใช่
โอ้ เป็นไงบ้างตอนนี้รู้สึกร้อนนะเนาะ พอตากแดดขนาดนี้เนาะ อุ้ย อยู่นี่ครับทุกคน ทีนี้เขากำลังแบบ สวยแซ่บอ่ะ
ใส่ปลากระโซยเลย
เอ้ย น่าอร่อยจริงๆวันนี้ นะครับเซตนี้ก็จะมีไก่ชีสแล้วก็ดั้งเดิม
น่าจะมีวิงด้วย
วิงอ่ะวิงอะไร
วิงแซ่บ
วิงแซ่บ
วิงโซบ
วิงโซบ โอ้ ว้า
นัว
อร่อยจริงๆวันนี้อร่อยเต็มร้อยเลย โอเค
เต็มร้อย
ลองวิงแซ่บไหมลองวิงแซ่บไหม
ดูนะ เต็มเลย ไก่ ว้าว
ว้าว โอ้ย คือเนี่ยหยุดไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ โอ้อร่อยจริง
จุ๊บ
โอเคปล่อยเป็นไก่มือสองดีกว่าเนี่ยวิงแซ่บดีกว่า อ่ะสักหน่อยไหม ว้า สุดๆวันนี้
โอ้โห
<laughs> มา ดื่มน้ำก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้จูเนียร์เขาเผ็ดมากครับไฟลุกแล้ว
ในไฟลุกมาก ไปทำหมึกกรุบนี่แหละ
หมึกกรูบาหมึกกรูเผ็ดกว่านี้อ่ะหรือเท่ากัน
เผ็ดกว่าแน่มากรอบเนี่ย
ครับต่อไปครับทุกคนวิงแซบครับ
วิงสับ
อุ้ยมาแล้วครับวิงแซบ ชิ้นเล็กสเปคจูเนียร์ไหม
กรอบมาก
อุ้ย เสียงกรอบมาถึงนี่เลยอ่ะ อุ้ย สุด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  รสชาติเป็นยังไง
อร่อยแซ่บๆเผ็ด
เผ็ดไหม เผ็ดกว่าชีสไหม
เผ็ดกว่า
ขอเช็ดหน่อยขอเช็ดหน่อย อุ้ย เผ็ดกว่าเยอะเลยอ่ะ รู้สึกว่ามีข้าวคั่วด้วยนะมีไหมเนี่ยข้าวคั่วเนี่ย
ไม่มี
ไม่ใช่ นึกว่าข้าวคั่ว ว้า จูเนียร์ครับมีท่านผู้ชมบอกว่าอยากกินเลยอ่ะ ว้าจูเนียร์ฝากไปให้ได้ไหมเนี่ย
ซื้อเอง
<laughs> นึกว่าจูเนียร์จะขอที่อยู่แล้วส่งไปให้ อ่ะโควต้าวันนี้นะ ชีส1ชิ้นวิงแซบ1ชิ้นแล้วก็ดั้งเดิม1ชิ้น นะ โอ้ยจริงๆเลยอ่ะ มีท่านผู้ชมถามว่าคนที่กิน KFC อายุเท่าไหร่ครับ กี่ขวบแล้วครับเนี่ย9 ขวบครับ
9 ขวบครับ ก็เผ็ดอยู่นะ
เผ็ดอ่ะ
เข้ามากรุบ
หมึกเท่าหมึกกรุบเลย โอ้ยไม่เหลือให้เป็นไก่มือสองเลยนะ โอเคเดี๋ยวลองดั้งเดิมบ้างไหม
ดั้งเดิม
นี่ดั้งเดิม
ดั้งเดิมนี่มีแต่ชิ้นใหญ่ๆ
นี่ไงเป็นตรงปีกก็ได้ ดั้งเดิมตรงปีกนี่แหละ
ว้าว
ดึงเลยครับดึงเลยครับแกะเลยครับ นั่นแหละครับ โอ้ย อุ้ย แซ่บๆครับทุกคนอันนี้ แซ่บจริง เนี่ยกินปีกตรงเนี้ยกินปีกสัก2ชิ้นนี่บินได้เลยนะ โอ้ยแป้งกรอบมากอ่ะได้ยินเสียงถึงนี่เลย
หล่นอ่ะ
ว้า อันนี้เป็นยังไงบ้างรสชาติอ่ะ อันนี้จะไม่เผ็ดเนาะเป็นสูตรดั้งเดิม มีความกรอบความจุ๋ย อุ้ยอร่อยเกินไปแล้วไหมนี่ อร่อยเกินไปแล้วไหมนี่ หิวแล้วแหละตอนนี้ อยากจะวางกล้องแล้ววิ่งไปกินข้าวเลย
ก็คัน
มา โอ้ยปีกปลายแน่เลยเนี่ยตรงเนี้ย โอ
อืม้
ย โอ้ยรูดเลยรูดเลย สุดอะ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วตบท้ายด้วยทูน่าคอนสลัดนะจบเลยวันนี้
อืม
ดูครับทุกคน จูเนียร์เขาเก็บงานไปแล้วครับ นะ โอ้
อืม
เก็บงานเกือบหมดเลยเนี่ย
91 คน เยอะมากเลย
มีท่านผู้ชม 98 ท่านครับตอนนี้
91ไม่ใช่เหรอ
ครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูอย่างต่อเนื่องนะครับ
มาดูคลิปนี้
โอ้ย อะไรจะอร่อยขนาดนั้น
น้ำ
<laughs> ลมเย็นๆครับวันนี้
อากาศร้อนก็เป็นลมเย็นแล้ว
รีบกินนะฝนเดี๋ยวฝนตกนะ โอ้ย กินหมดนี่ข้าวเย็นไม่ต้องกินเลยนะ
ถ่ายคลิปวิดีโอรีวิวกล้องเนี่ย
เนาะ โอ้ อร่อยจริงๆครับทุกคนวันนี้ เซตนี้ครับ ชิลลี่ ชีส KFC ชิลลี่ชีส แซ่บแซ่บแซ่บ เป็นไงบ้างเนี่ย
อ่ะ
รู้สึกยังไงบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
อร่อย
อร่อยอร่อยอย่างเดียวเลย โอ้ โห โอ้โหรูดเลยอ่ะรูดเลย สุดจริงครับวันนี้ เมนูนี้ไก่ KFC อร่อยจริงๆ
เข้ารองเท้า มาแล้ว
โอ้ยปิดจ็อบไปแล้วครับ ต่อไป
เอา
อะไรดีครับต่อไป
เช็ดมือก่อน ไปแล้ว
หมดแล้วอ่ะ
เหลือแค่คอน ทูน่าคอน
โอเคครับ
มือมันอ่ะ
อ๋อแกะไม่ได้ สงสัยยังไม่ได้กินแล้วแหละ
อ๋อ
ไม่ได้กินแล้วแหละวันนี้แกะไม่ได้ ต้องแกะให้ได้นะครับถ้าแกะไม่ได้ไม่ได้กินนะครับวันนี้ โอ้ยสุดพิเศษ เบาๆนะเบาๆนะ เดี๋ยวลงนั้นเอ้ยน่ากินมากเลย โอเคพอแล้วครับ
แหละ แหละ
โอเค นี่กินไปครึ่งเดียวพอนะห้ามกินหมดนะเพราะมันอร่อย โอ้ย เป็นไงบ้างรสชาติ อร่อยไหม
เหมือนแบบ ทูน่าทุ ดีเครื่องบิน
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
แซ่บอะ
เป็นแบบทูน่าเนาะ
ใช่อร่อยอร่อย
สลัด
แครอท
ทูน่า corn salad
ทูน่า corn salad ใช่ แดดจะมาแล้ว สวยแล้ว
อ่ะให้อีกคำหนึ่งทูน่า corn salad อุ้ยเบาๆนะเบาๆนะ เบาๆนะครับทุกคน นี่ครับคำนี้ครับคำพิเศษครับ เป็นไงบ้างครับ รสชาติ ดีเลย โอ้ปิดจ็อบแล้วครับวันนี้ KFC ทูน่า corn salad ว้า
KFC ชิลชีส
อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยวันนี้
สรุปอะไรอ่ะ
ชีส วิงแซบ ดั้งเดิม จูเนียร์ชอบอันไหน มากที่สุดครับวันนี้
บูดา ช
บูดะ
ี
จัดลำดับเลยครับ ลำดับที่1
ชีส
ชีส 2
วิงซ่า
วิงแซบ 3
original
โอ้ย original ตามลำดับเลยใช่ไหม จูเนียร์มองอะไรมอง KFC อะ
นู่น
โอเคตอนนี้มีท่านผู้ชมอยู่กับเรา80ท่านนะครับฝากอะไรถึงท่านผู้ชมไหม ขอให้ท่านผู้ชม ทานข้าวอย่างอร่อยเนาะเที่ยงนี้เนาะ
ใช่ ใช่ แต่ถ้าใครยังไม่กินก็ไปซื้อซะ
ถ้า โอเคถ้านึกไม่ออกว่าจะกินอะไรวันนี้ KFC เลยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจูเนียร์เขาจะหาเมนูอะไรอร่อยมา รีวิวให้ดูนะครับ
จะไม่รู้จะได้หาเจอหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องลุ้นก่อนนะว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรนะ
ใช่ ถ้าหาไม่เจอก็ขออภัยด้วย
โอ้ให้ไม่เจอขออภัยด้วย
ใช่
ถ้าคิดไม่ออกก็มาม่ากันนะ ดีไหม
มาม่า
<laughs>
มาม่าเลยเหรอเว้ย
เรียบร้อยครับวันนี้ สลัดทูน่า KFC ทูน่า corn salad KFC
จะไม่แล้ว
แดดมาแล้ว ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมไหมครับตอนนี้แดดไล่น้องจูเนียร์แล้วครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอนี้เด็ดก่อน บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับท่านผู้ชมที่อยู่ด้วยกันครับ ไปไหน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  ไปไหน
อร่อยมาก